ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาฮอดละ จะเฮิงแหละมาก่อน
สวัสดีปะลุง
มาแต่ไส
มาจากลูกขาม
ไปเล่นบ่ไปเล่นนำหมู่บ่
ไปใกล้เลย
เออ ไปกับลูกสาวอั่น ลูกสาวตาดำพี่น้อง อันนี้ลูกสาวนายแดง <laughs> อ่าลูกสาวตาดำไปขึ้นเทิงไปลาไป
อันนี้ถือเป็นหนึ่ง
ถือขึ้นนะหิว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 เอาเครื่องอันพอใหญ่ขึ้นน้ำไม่ใช่ของเรานะถือเอาเออ นี่ตัวนี้เอออันนั้นอันนั้นแนวกินอันนั้นนะ อ่ะล่ะ นั่ง ขนมกับอะไรซื้อมาตอนเล็กน้อยพระจะหูว่าอยู่ครบทีมปะนี่
นะ
นาย
งา
ไปชื่อ
ซื้อเอา
หาหน่อไม้แต่เช้า
นายซื้อเอาขนมโขบขนมข้าวเขบพะนะ
ชื่อเอาอยู่นี่ก็มี
ไปขึ้นเบาใจ
ชื่อเอาอยู่นี่ก็มี
เชียงหน่อยๆหายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแอดแอดเนี่ย เอาหายอีกแล้ว
เอ้
เบิ้ง
ย
ห้องเป็นยังฉาก
มันกันไห้นะ
หายอีกแล้วพี่น้อง
เฮ้เฮ้ก่อน้
โอ ย นี่เด้นี่
เฮ้เฮ้
นับไว้
อ่ะ
นับไว้
อืม
แน่บุญงับยังบ่เป็นเนี่ยหมา ใหญ่มันเป็น
มาลูกมา ลูกมาก่อนลูกมาก่อน มาก่อนลูกมาก่อนลูกมาก่อน
โอ้ย
อืม อ่าหมดเลย หมดได้หลายนะ
เฮาก็บ่ได้ซื้อสูตรเขามาเพิ่มให้เลยโอ้โอ้หายแล้ว
ไปห้องหมอกะเขาซื้อให้ชุดหนึงเขาทื่อเลข
มาแล้ว
เออ
นั่งลงนั่งลง
ผู้ใดซื้อให้
คนไปไปห้องหมอน้ำเดียวขนาดเรากับลูกน้อย
เออ อืมแล้วถึกเลขแล้วได้ซื้อให้
อืม
อืม
เออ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 
ไม่ขึ้น
สามโมงแน่นอน
เมื่อคืนนี้
อ้าว คือนี่ล่ะ
อันเอออุ้ย
ยะได้
เพื่อคนตาย
เอาไปถึงจะเอานมมากินนี่
เอออย่าเอานมให้กินบ่ ปาดโธ่อีหลาสบายดีป่ะลุงดูลูก
สบายดีเลยไหมดาว
นกนกเลย
สวัสดีปะลุง
อันผู้นี้น่ะซื้อร้อยบ่ผู้นี้นะ
สี่ร้อย
นางร้อยอันนี้นะอันอันอันผู้นั้นเด้ผู้นั้นน่ะซื้อบอย
สี่ร้อย
ท้าวบอยอันนั้นนะ เออ นางลอยท้าวบอยเออแล้วก็นางดาวนางเดือนแล้วก็ท้าวดิวพอดีหาคนสมาชิกตะดำ
บักคำเพลงเนี่ยเขาห้องมันนะ
<laughs> เออคำยังกะยาเฮาชื่อเอิ้นหมอดิว
มันหายเป็น แต่เฮ้ยทุกก็ได้หลายสีกัน
มักอำอาน
ชุดนั้นเราใส่ชุดก็ผ่านอยู่นะ
โอ้ย อย่าซื้อให้เทินบ่คำพานนะอย่าให้มันสมชื่อสมเสียงหลาย
เนาะ ใหญ่เป็นซะ
มื้อนี้นี่ใหญ่มากแล้วก็เริ่มเออเริ่มพานแล้วนี่อย่าให้เอิ้นหลายเออ
ตั้งแต่ออกมาเนาะ ตั้งแต่ออกมานะ
เริ่มบ่อยู่ดีมีแฮงเริ่มเผาผอกเริ่มพานแล้วอย่าซื้อให้คำผอกคำพานนะ
ก็พร้อมบอยเนาะ
อุ้ย <laughs>
เออ
เรื่องว่าไปทำบุญทำ
ก็เอาชื่อเล่นชื่อหยังนำชื่อเล่นก็คือซุมเฮาเอิ้นชื่ออลีก็สิชื่อให้ได้ก็ชื่ออย่าไปชื่อได้คำพานน่ะได้
อันนั้นไอ้วงตั้งชื่อให้ชื่ออะไรชื่อโด่งคนละ
ว่าจะแม่นหลายชื่อแท้ๆเนาะ
เพื่อนผู้เดียวนี่ฮะ
แม่โมลายสื่อลายโมจังหาย
อือแม่นอีหลีได้
ไผสิเอิ้นชื่อได้ก็บ่เอิ้นแล้วเว้าไปเลยเลย
โมลายสื่อลาย
บ่แล้วบ่มีชื่อเป็นจุเป็นจัน
น้องบ่ทันมีสื่อได้นี่แม่นบ่
ยังโอ้ยเบิ่ง อ่ะให้มาจับกล้องให้ข้อยหนู
กินทุก
สบายดีพี่น้อง
ผู้ไปนั่งผู้ไปนั่งผู้
อันนี้เนาะสงเฮาซื้อมาให้พ่อใหญ่เพิ่น
เอ้ย
ให้เพิ่นนุ่งเล่นอ่ะพ่อใหญ่คือสิพอดีอยู่ดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมพากันไปนั่งผู้ อืมครับ
ตื่นเราดี
อันนี้เด้คือสิพอดีอยู่บ่พอดีอยู่ดอกเนาะ เด้สงเฮาซื้อมาให้
คือ
เออพอดีแหละ
เออเฮาซื้อมาให้ตัวหนึ่งพอดีเจ้าอยู่บ่รั่วน้อยโพดบ่
เออพอดีพอดีซ้ำนี่
พอดี
พอดีบ่
เออพอดี
เออไปลองลองลองสวมเบิ่งซะก่อนเออ
เออ
เดี๋ยวจังไปสวมเบิ่ง
อันนี้นะสิ
เออ
ตัวนี้นะสิใหญ่โพดเนาะหักยาอะไรใส่นอนพ่อใหญ่ใส่น้ำเพื่อนอันนี้นะ
เออ
ใส่ยางน้ำเพื่อนพอดีลาม อันนี้นะเสืออันนี้นะ
เนาะ
เสืออะไรเสือเสือเสือสามโตวอยู่ในนี่ หักทรงนี่พอดีแม่นบ่
พอดีซ้ำนี่
เออ
สำคัญนะ
อืม ใส่ได้อีกแล้วเนาะ
ไหนเราลองเบิ่งเลยมันนั่งกันตามบ่ได้จัง
จะปีกล่องมาดู
ได้ได้พอดีปั๊บเลยอันนี้ฮะ
อืมพอดีปรับแล้วบ่เออ
นี่
ของเราตัวหน่อยแฮะเนาะ
พอดีข้อ ไปซ้ำนี่ก็ของมัน
อืม มักอยู่บ่สีมันนี่
เออครับอยู่
สีนี่แหละงามกว่าหมู่เนาะ
อืมงาม
กับสีเหลืองสีเหลืองบ่มีมีแต่ แอล สามสิบเพราะยามมันเหลืองเจ้าค่ะ
โอ้ยสีเหลืองมันบ่งามอ่ะสาวซื้อตัวนี้ละงาม
พอดีพอดีซ้ำนี่ นี่ไปซ้ำนี่พอดี
อืม
อืมข้างนอกก็ได้เอากันน้อยอุ้มนะกลางคืนก็อุ้มเมื่อคืนเลย
เป็นพัดลม รู้สึกอีเบะแป๊บโม
เป็นไม่ได้รอดเลยนะ
โจกหาลายสื่อก่อนพี่น้อง
อืมกระดาษเพิ่นก็
เก็บมาอย่างดีแล้วนี่ไหนเดินทางไกลเนาะต้องหาสิ่งที่แบบว่าสะดวกสบาย
พักนะ
อืม เนาะในงวดอันอันในงวดนี้เนาะที่เราฝากที่เราเอาเงิน <coughs> ว่ากับบ่ถือที่เรามาในบ้านบ้านแม่น้องดาวนี่เนาะก็ตั้งมาเยี่ยมมาน้อยๆนี่เลย
บ้านพ่อ
แล้วก็เออทางบ้านแม่บ้านพ่อแหละอยู่นำกันกับบ้านน้ำเดียวกันนั่นแหละ
อืมยาม
อัน จุดประสงค์เฮาก็คือว่าเนาะสิมาทางอันทางน้ำสางหรือว่าน้ำบาดาลให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้ไปติดต่อทางสร้างแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังคาบ่ยังคาเวียกบ่
ยังค่ายังค่า
อืมข้าวด้วย
โอ้ยังคาเวียก
ปั่นข้าว
เขาเจ้าบ่ให้เข้าบ้านบ่หรือว่าจังไดก็ปั่นเขา
เออปั่นข้าวแน่
ปัดเขา
อืม
ดู
เจ้าของผู้สิมาทางน้ำบาดาลนั่นน่ะยังคาปั่นเขาพี่น้อง แล้วก็เลยเลื่อนไปมือใหม่บ่
เป็นมือใหม่
อืม เอาถังเอาแบบโยกเอาซะก่อนเพราะว่าไผเราก็ยังบ่มีพี่น้อง
บ่ทางทางแบบนั้นโลดถ้าว่าอันนั้นเขาให้สิ่งครึ่งหนึงให้
เอาทางซอใหญ่เอา
ทางท่อ
ใส่ซอใหญ่ไหน
ท่อใหญ่
เออทางท่อใหญ่เอา
ถ้าว่าเฮาสิทางอันนั้นก่อนเนาะสมมุติว่าอันทางแบบโยกพัดเฮาจะใช้ได้บ่
เอาท่อใหญ่เอาแล้วบัดนี้แหละถ้ามีเงินใส่ใส่โยกได้แต่ถ้ามีเงินใส่ได้แล้วบัดนั้นเอาได้มาใส่ก็ได้มันจั่งบ่หลายเทื่อ
โยกได้บ่ สมเออ เออนั่นน่ะก็ได้
ได้
เออเอาแบบนั้นก็ได้
ให้เขาเจ้าอันถังใส่อันเขาเจ้าถังใส่ท่อใหญ่ให้แล้วบัดนี้เราก็บัดอันนั้นแล้วเราก็มาเปลี่ยนเอาเองบัดมีเงินต่อไปหั้นนะอยากใส่ได้หั้นนะ
เออ ญาติญาติว่าเขาเอาทอตัวเฮาโยกแต่แล้วมันสิบ่ได้
บ่บอกเขาเจ้าให้เอาท่อใหญ่ใส่
อืม
บอกเขาเจ้ามันก็คักบอกช่างนะว่าให้เอาท่อใหญ่ใส่ให้ข้อยเด้อว่าซี้
จ้ะจ้ะ
บัดบัดบัดข้อยได้เงินแล้วข้อยสิเปลี่ยนใส่ได้เองก็บอกเขาเจ้าจั่งซี้มันจั่งบ่ได้ถังหลายเทื่อ
ได้เงินมีไพ่ก็ใช่นะ
เออบัดได้เงินบัดหรือว่าบัดมีไผบัดมีไผเป็นของเจ้าของ
เออ เข้าใจเสียเขาว่าได้คันว่าสมมุติว่าเฮา
เออแต่ว่าตอนนี้น่ะยังใช้ไผนำเพิ่นเอาแบบโยกซะก่อนกับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายนำเพราะว่าโยกมันก็สิสะดวกสบายกว่าไปขอเพิ่น
เออแม่นๆ
เพราะว่าน้ำอยู่ใกล้เราอยากอาบเราก็สูบอาบหิ้วขึ้นมาใช้เทิงเรือนมันก็สิสบายกว่ากันพ่อใหญ่สบายกว่าไปขอเพิ่นอยู่แต่ใครกว่าเราบ่มี
เพื่อที่ไปเอาน้ำให้เขา
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ก็หนูน้อยนี่มันก็บ่ค่อยสบายอันอ้ายเพิ่นอันทางกรุงเทพเนาะเพิ่นก็ฝากมาสมทบอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะฝากมาให้แล้วก็กับแม่สี่แม่ทั้งสี่ท่านทั้งเมืองนอกอันทั้งเมืองนอกเนาะครูโน่เพิ่นเอาเขามาให้แต่เฮิงนั่นแหละแต่เราก็บ่ได้ขึ้นมาเนื่องจากว่าฟ้าฝนมันบ่เป็นใจเนาะแล้วก็เพิ่นก็ขึ้นไปปัวหนูน้อยอยู่อั่นสวรรค์แหน่เราก็เลยหาก็มามื้อนี้แม่สี่ท่านเพิ่นก็เป็นเงินจำนวนอยู่ สองพันหกร้อย เนาะและบาทนี้แม่ตู้ผู้พาเครื่องมาให้น้องดาวอยู่ทั้งเมืองนอกกี่ได้บ่ลอยป้านำพลทิพย์นะยังเข้ามาพี่
เดี๋ยวอะไรกันเร็ว
แม่ตู้ผู้พาเครื่องมาให้น้องดาวเนาะเพิ่นผากมาอยู่สี่ร้อยเหรียญก็เป็นเงินจำนวนอยู่ หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเนาะเราไปแตกมาเพราะว่าช่วงนี้เรทเงินมันก็ขึ้นเนาะและถ้าอันเงินเงินบาทโตอันเงินบาทที่อันพี่ทางกรุงเทพหรือว่าอ้ายทางกรุงเทพแล้วก็แม่ทั้งสี่ท่านทั้งเมืองนอกเพิ่นฝากมาให้เป็นเงินจำนวนอยู่เนาะรวมกันกับผู้ที่เป็น สามพันหกร้อย เฮาก็ไปแตกเป็นเงินกีบมาแล้วเรียบร้อยแล้วแต่เป็นเงินกีบน่ะได้อยู่ หนึ่งล้านสองแสนสิบเอ็ดพัน เฮาก็มาซื้อเครื่องให้พ่อใหญ่นี่นำเนาะในจำนวนเงินนั่นแล้วพี่น้องและบาดนี้ก็ <coughs> แล้วก็เงินแม่ตู้เพิ่นฝากมาให้นี่เพิ่นบอกมาว่าให้ทางให้ทางให้ทางน้ำบาดาลนำนี่
อืม
แล้วก็เพิ่นว่ามันสิเข้าช่วงยามหนาวแล้วก็ซื้อเครื่องให้น้องดาวนำเสื้อแขนยาวแขนยาวอันนี้ที่เพิ่นใส่อันนี้
อืม
ว่านางก็โตเป็นสาวแล้วอยากใส่จังได๋มันก็ช่วงหน้าหนาวเสื้อแขนยาวแขนยาวอิหยังหั้นแหละซื้อให้ อ่ะขอบใจแม่ตู้เพิ่นนะลูก
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแม่ตู้พ่อตู้
ขอบใจเด้อแม่ตู้พ่อตู้
บ่ได้เข้ากล้องแต่เฮิงทำท่าลืมเลยเนาะพี่น้อง
ลืม
เจ็บคอบ่
อืม
อืมยังจื้อได้แต่ว่าแม่ตู้กับพ่อตู้เพิ่นฝากมาให้นะ
ถือได้
จื้อได้บ่อืมเพิ่นฝากเครื่องมาให้ตอนนั้นกันน้องดาวเพิ่นก็ได้ได้เครื่องนำแม่ตู้ก็หลายเติบเนาะเพิ่นฝากมาให้จื้อได้คักมาแต่ว่า <laughs> ก็ได้ว่าเออจะชื่อ
เอาละ
แม่
แล้วจังสิมอบเนาะมันเลยรอเบิ่งรอชมคลิปหน้า
บ่บ่คลิปหน้าเอาคลิปนี้โลด
คลิปนี้บ่สิบนาทีแล้วได
แม่น อย่าบ่เป็นหยังเอาขอบใจเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งลูกขอบใจหลายๆ
อืม
ขอบใจเด้อแม่ตู้พ่อตู้
เด้อพ่อตู้แม่ตู้ ที่เมตตาลูกดาว
ที่เมตตาลูกดาว
เพิ่นก็ฮักก็แพงน้องดาวเนาะเพิ่นก็พยายามติดต่อหาเฟซสาวซุยปากเฮิงๆเพิ่นสิได้เนาะบ่จักไปทางสาวโพสีบ่จักไปทางน้องก้องก็ปานนี้ <laughs> เพิ่นก็ติดต่อเนาะเพิ่นอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องดาวเพิ่นเพิ่นแพงน้องดาวมื้อนี้เฮาก็เป็นทั้งสะพานบุญแล้วก็เป็นทั้งความห่วงใยเนาะความฮักความแพงมาฮอดครอบครัวแม่น้องดาวหรือว่าครอบครัวน้องดาวเนาะอืมใช้เงินเด้เอามาเบิดแล้วจากกันเงินจำนวนนี้เนาะชาวซุยก็สิมอบให้น้องดาวเบิดเลยเนาะแล้วก็อยากได้เครื่องก็ไปซื้อเอาเรือหาก็ให้อันแม่เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัว
อืม
จับอีหลาโอ้น้องดาวคือได้เงินหลายแท้ไปเมื่อไป
แกจากเอาเลยนะ
ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่า
ขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบใจหลายๆเนาะที่เมตตาครอบครัวน้องดาวเนาะที่ที่แบบว่าอืมทำบุญเนาะอยากทำบุญก็แม่นเนาะอยากช่วยเหลือเนาะก็ขอบใจหลายๆ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็เงินเงินที่อันนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยที่ว่าบ่ได้ขาดตกบกพร่องที่ว่าเราเอามาให้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆยัง
แม่น
ขอบใจหลายๆเด้อผู้อันมาช่วยเหลือแม่น้องดาวค่ะ
หันมาทางนี้เนาะ
เออแม่ตู้พ่อตู้แล้วก็แม่ทั้งสี่ท่าน
อืม
แล้วก็อ้ายทั้งกรุงเทพเพิ่นฝากมาสมทบซอย
นับหนึ่งได้ปะ
อ้าวนับเงินบ่เป็นแล้วพี่น้อง
นับบ่เป็นก็มาสินับให้นี่แหละก็สิเอาพร้อมอืม
<laughs>
ใส่ถุงเมื่อบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวน้องดาวจะได้พี่น้อง
เฮ็ดเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะแล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือเนาะ
สบายดีเด้อป้าลุง
ให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะแม่ตู้เพิ่นบอกว่าให้อัน
ไปไสแล้วนี่ทางนี้นะ
ให้น้องดาวอันอันถ้าถ้าซาซุยมาฮอดพี่แล้วให้โทรไปหาแหน่เด้ออยากเห็นหน้าน้องดาวแม่
เอาไว้เพิ่น
อัน
ตู้เอ้ยกราบขอโทษหลายๆสัญญาณบ่มีแม่ตู้เอ้ยนี่ก็โหมดเครื่องบินถ่ายคลิปเพราะว่าบ่มีสัญญาณอีหลีเนาะบ้านอันนี้นะ
มีตาอันนั้น
บ่มี
คุณกกขามพู้นแหล้ว
มันบ่อยากมี
โหขึ้นก็ค้ามว่าจ้ะ
เดี๋ยวมีแต่ขึ้นกกขามอยู่แต่ละเธอ
นี่นี่บ่นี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 ่บ่เห็น
เออ
นี่บ่
อ่ะเนาะก็
นี่นี่บ่นี่นี่ทางบ่จะเล่าเอานี่
รอชมคลิปหน้าเนาะว่าสิเป็นจั่งใดกันเนาะพี่น้องส่วนคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะสบายดีพี่น้อง
เห็นบ่
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง